ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะฮะ ครับสำหรับภายในนี้ฮะก็จะเป็น หมู่บ้านสวยๆนะฮะข้างในนะฮะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างใน ข้างในนี้ก็จะ คล้ายๆกับโซนร้านอาหารนะฮะ สำหรับคนที่หิวก็สามารถเข้ามาชมเข้ามาทานได้เลยนะฮะ สำหรับ ข้างในนี้นะฮะก็จะเป็น คือคงจะเป็นเครื่องเล่นนะฮะ นี่นะครับ จะเป็นโรงหนังเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราเดินดูภายข้างในนี่นะฮะ ข้างในนี้ก็จะเป็นปลาเป็นสัตว์นี่นะครับ สำหรับคนที่จะมาให้อาหารสัตว์นะฮะ สำหรับคนที่รักถ่ายรูปถ่ายภาพเนี่ยนะครับ ก็มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับ ก็สวยงามมากครับ สำหรับคนที่ชอบการถ่ายภาพนะฮะ ก็ กว้างขวางนะฮะ ถ้ามากลางคืนก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมมาช่วงกลางวันนะฮะ แดดค่อนข้างจะร้อนสักนิดนะฮะ ก็จะมีเครื่องเล่นนะฮะเครื่องเล่นเกมนะครับสำหรับเด็กๆตรงนี้นะครับสำหรับ การบำบัดด้วยปลานะฮะ ครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะฮะสำหรับคนที่ หิวนะฮะก็สามารถพักทานอาหารได้เลยนะครับ